สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ถือว่าได้รับ สาม แต้มที่รอคอยกันแล้วครับ เป็นคลีนชีทซะด้วย แล้วก็อยากจะบอกคอนเต้ว่าก่อนเกมนะบ่นแบบนี้ทุกเกมได้ไหมฮะ เพราะว่า ทีมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสปิริตที่ดีแล้วก็ มีความคึกคักมีความสดชื่นสดใสกันเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะการที่เรานั้น เล่นกับช่องว่างข้างหลังของลีดส์นะครับที่เปิดพื้นที่ให้เราเนี่ยเป็นของชอบของสเปอร์เลยนะครับ ใครที่มาดันลายสูงใส่เราเนี่ยนะครับเพราะว่าเรามีคนจ่ายบอลแม่นๆอยู่ ประตูแรกวันนี้ทำให้ผม แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกไปในทางยินดีด้วยว่าการทำเกมขึ้นมาใน สาม จังหวะสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นเป็นบุคคลที่ คนคนทำเกมหน้าใหม่แล้วก็คนยิงประตูหน้าใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือ บอลยาวจากแฮร์รี่วิง ออกมาที่เซซิยงใช้ความเร็วนะครับ แล้วก็เปิดเรียดให้ทางด้านของโดเฮอร์ตี้ชาร์จเข้าไป มันเหมือนลูกแรก ในเกมที่เจอแมนซิตี้จำได้ไหมครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลย แฮร์รี่วิงเนี่ยก็จ่ายเหมือนแฮร์รี่เคนแล้วเซซิยงเนี่ยก็ใช้สปีดความเร็วเหมือนกับซอนฮึงมิน แล้วไปจ่ายให้คูลูเซฟสกี้ยิงนะครับ เหมือนกันอย่างนั้นเลยขึ้นมาทางซ้ายแบบนี้ คล้ายๆกันนะครับ ถือว่าเป็นลูกซ้อม แล้วก็เป็นลูกที่สเปอร์ถนัดอยู่แล้ว ใครที่มาเปิดพื้นที่ข้างหลังบ้านอย่างที่บอกเนี่ยโดนแน่ๆ สเปอร์จะเก่งมากกับรูปแบบการรุกแบบนี้นะครับ แล้วในแดนกลางวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งฮอยเบียร์ทั้งสกิปเนี่ยมีความโดดเด่นมาก โดยเฉพาะฮอยเบียร์ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ คุมเกมในแดนกลางแบบเนียนกริบทั้งรับแล้วก็รุกมีวางบอลยาวสวยๆให้เห็นหลายลูกนะครับ รวมถึงแฮร์รี่วิงเองก็ก็ใช้ได้เลยนะครับ มีลูกเก๋ามีแอบฟาวนะฮะในจังหวะที่ตัวเองเสียเปรียบ แล้วก็มีลูกวางบอลยาวให้เราได้เห็นแม่นๆเหมือนกันนะครับ มันเป็นเพราะว่าการที่ลีดส์บีบเข้ามากระจุกอยู่ในพื้นที่ในแดนกลางเนี่ยครับ พอเราเอาชนะตรงกลางได้ข้างหลังนี่เปิดโล่งเลย พร้อมที่จะสปีด ไปเอาบอลอยู่แล้วนะครับ ทั้งซอนฮึงมิน กูลูเซฟสกี้ หรือว่าแม้แต่แฮร์รี่เคนเองก็ตามนะฮะ คราวนี้ชื่นชมในแดนหน้าของเราหน่อยนะครับ ก็คือแฮร์รี่เคน คูลูเซฟสกี้ แล้วก็ซอนฮึงมินเนี่ยวันนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบลูกที่สอง เป็นลูกที่เขาเล่นกันทางฝั่งขวานะครับ คูลูเซฟสกี้เล่นชิงกับโดเฮอร์ตี้แล้วจังหวะ ที่ คูลูเซฟสกี้จะลากเข้าไปยิงเนี่ยกองหลังลีดส์เองก็พลาดหน่อยๆเหมือนกัน แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องชมความคมกริบของคูลูเซฟสกี้ด้วยนะครับ ที่ยิงเสาแรกเข้าไปแบบนี้นะฮะถือว่าน่าจะได้เห็นอีกหลายลูกแหละที่มาจากคูลูเซฟสกี้จากการตัดเข้ามายิงจากทางด้านขวาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาถนัดเท้าซ้ายก็ลักษณะการยิงก็ต้องเป็นลักษณะนี้แหละ นะ กองหลังลีดเนี่ยผมสังเกตมานะครับสองสามนัดหลังสุดเนี่ยรู้สึกแบบ จะเป็น รนลนโลกๆยังไงแปลกๆชอบกลเหมือนกันนะครับก็มีปัญหาที่เกมรับแน่นอนสำหรับลีดส์ซึ่งเจอกับแมนยูผมก็เห็นว่าแหม พลาดทั้งเกมเลย จับบอลต่างๆกระดงกระเด็นเข้าทาง ผู้เล่นแมนยูหมดแล้วก็นัดที่เจอกับลิเวอร์พูลเองก็ เสียลูกโทษตั้งแต่ต้นเกมเป็นเป็นความที่ไม่เนียบไม่นิ่งของเกมรับของลีดส์แล้ววันนี้ก็ก็มาพลาดให้กับลูกที่สองของเราอีกเหมือนกันนะครับอย่างที่เห็นนี้ ลูกที่สามก็ต้องชม การวางบอลยาว ของฮอยเบียนะครับที่ ตักมาให้แฮร์รี่เคนได้ยิงยิงยากนะครับแล้วก็บังคับทิศทางให้เข้าไปถือว่ายิงด้วยซ้ายด้วยนะฮะมุมแคบนิดเดียวเองมุมตีบมากแต่ว่ายิงได้แฮร์รี่เคนก็ยังเป็นแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็ความเป็น ผู้เล่นที่ทุ่มเททำได้ทุกสิ่งทุกอย่างในในการเป็นหัวใจเกมรุกแม้แต่เกมรับเขายังไปเล่นเลยนะฮะถือว่าแฮร์รี่เคนตอนนี้นี่ ทุ่มเทจัดๆเลยแล้วก็ มีเขาเรียกว่า passion มีอารมณ์ร่วมเต็มที่ขาดเขาไม่ได้ในตอนนี้เลยนะครับแต่ว่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าคอนเต้น่าจะให้เขาได้พักนิดนึงอ่ะผมว่านะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเล่น เอฟ เอ คัพอีก ก็ได้เล่นเต็มเกมเลยนะครับ ประตูที่สี่ มาจากเคนอีกเหมือนกันการที่ สายตาเฉียบคมนะครับสายตาคมไม่พอช่วงท้ายเกมกำลังขายังเหลืออีกตักไปให้ ซอนพักบอลแล้วก็เอาไปยิงแบบ เหนือชั้นนะครับถือว่าคู่นี้นี่ก็ มาเหมือนกันมาเหมือนกัน ก็ เนี่ยครับถ้าได้เปิดโอกาสให้เราวางบอลยาวๆในแนวลึกแบบนี้ก็เป็นอาวุธอันตรายเลยสำหรับสเปอร์นะครับซึ่งในเกมกับเบอร์ลี่เนี่ยมันมันไม่มีจังหวะให้เราได้ทำกันแบบนี้เลยเพราะว่าเบอร์ลี่เนี่ย เหนียวแน่นเหนียวแน่นเหนียวแน่นกว่าลีดส์เยอะเลยนะครับแล้วก็มีลูกที่เด็ดก็คือลูก โด่งแล้วก็ ลูกบอล direct เนี่ยนะครับที่มีประสิทธิภาพมากแต่ว่าวันนี้ก็เกือบจะเสียประตูให้กับลีดส์อยู่เหมือนกันนะครับในบางจังหวะ เกมรับของเราวันนี้ก็ต้องชมเหมือนกันต้องชมเหมือนกันที่ช่วยกันทำให้เกิด clean sheet ขึ้นมาได้โรเมโรวันนี้เด่นมากนะครับ ไดเออร์ก็ก็เป็นที่พึ่งพาให้กับน้องๆได้เบนดิวิทก็มีพลาดนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็ถือว่ารอง ให้กับเซซิยงได้ดีทางฝั่งซ้ายนะครับ มีมีพลาดนิดหน่อยก็ตรงโยริสนะครับที่เกือบแล้วนะฮะออกมาแล้วก็ เคลียร์บอลไม่ดีนะครับรวมถึงเบนเดวิสเองในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ว่าก็ผ่านมาได้ เก็บสามแต้มได้สำเร็จแล้วก็เป็นเกมที่สวยงามด้วยนะครับบุกไปเยือนแล้วยิงได้ถึงสี่ลูกแบบไม่เสียประตูถือว่ามันไม่มีอะไรที่จะ ต้องพอใจมากกว่านี้แล้วนะครับผมว่ามันมันสมบูรณ์แบบแล้ว นะ เรื่องอื่นๆค่อยไปว่ากันในเกมหน้ากันต่อไป นะครับคือ มันเป็น ความรู้สึกในตอนนี้นะ ยินดีในแต่ละนัดแต่ละนัดไปแต่ว่าผมไม่กล้าที่จะบอกว่านัดหน้าเราจะเล่นได้ดีได้เฉียบขาดแบบนี้อีกผมก็ไม่อยากจะพูดขนาดนั้นแต่ว่า ในการชนะแต่ละเกมเนี่ยก็ดีใจอยู่แล้วนะครับขอบคุณสำหรับจิตวิทยาของคอนเต้ นะฮะที่พูดก่อนเกมเนี่ยทำให้ทุกคนไปคิดว่าแหมเขาจะต้องไปจากทีมแล้วแน่ๆเลยคงจะ คงจะหาทางที่จะจูนกลับมากับบอร์ดบริหารไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้คุมทีม ต่อไปแล้วก็เคลียร์ปัญหาเขาบอกว่า อืมมันก็เป็นอารมณ์ของคนแพ้นะครับที่ ที่ ไม่ชอบความพ่ายแพ้นะครับ มันก็ ทำให้พูดบางสิ่งบางอย่างออกมาแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเป็นอะไรที่ สะท้านถึงดวงดาวเหมือนกันคำพูดคำนี้นะครับผมว่ามันมันมีผลดีมากกว่าผลเสียนะ แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่เจ็ดแล้วนะครับ อยู่ห่างจากอันดับสี่อยู่สี่คะแนนเพราะฉะนั้น ก็ลุ้นทีมเราแล้วก็ ภาวนาให้ทีมที่อยู่เหนือเรา ไม่เก็บแต้มได้ <laughs> นะครับทั้งแมนยูอาร์เซนอลเวสต์แฮมนะครับที่อยู่เหนือเราเนี่ยก็ แต่ว่าช่วงนี้ฟอร์มเขาก็ดีกันนะ <laughs> ก็ลุ้นยากนิดนึงว่าจะมีใครมามาช่วยเราตัดแต้มทีมเหล่านี้ได้เหมือนกันนะแต่ยังไงก็เชียร์กันต่อไปนะครับนัดหน้าก็เป็นเกม เอฟ เอ คัพก็เป็นถ้วยที่เราอยากจะได้เหมือนกันก็ลุ้นกันต่อแล้วกันวันนี้แฮปปี้ครับ เตะตั้งแต่หัวค่ำแล้วก็ชนะก่อนใครเพื่อนนะหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะแฮปปี้กันนะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าคุณชอบอะไรในเกมนี้บ้างนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมผมชอบหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับวิงแบ็กที่ว่า แย่ๆวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยโอเคเลยทั้งวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวานะครับโดยเฉพาะเซซี่ยงเนี่ยผมว่าผมผมผมชอบเลยนะครับในการเล่นของเขาในวันนี้เนี่ยเกมรับก็ดี ดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ย หาจังหวะกระชากได้มันมากแล้วก็ลูกจ่ายเริ่มเริ่มมีแบบความได้เสีย มีความอันตรายเยอะขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับแบบนี้กองหน้าใช้ประโยชน์จากเขาได้เยอะแน่ครับ อ่ะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ